สวัสดีทุกๆคนครับ อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ที่โอบรี วันนี้เป็นวันที่หมอกหนามาก ไม่รู้ว่ามันกล้องมันจะถ่ายเห็นข้างนอกไหม วันนี้วันจันทร์ครับวันทำงาน ทุกวันก็จะ เริ่มงานประมาณ 7 โมง วันนี้หมอกหนามาก อากาศก็ไม่ค่อยหนาวนะแต่ว่าหมอกลงจัดมากเลย โอ้โห แทบจะมองถนนไม่เห็น วันนี้ก็ นานแล้วไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายพูดคุยกันในรถนะครับ ใช้เวลาช่วง ประมาณ 15 นาทีขับรถไปทำงาน ก็จะเล่า ประสบการณ์ สมัยที่มาแรกๆ คือเมื่อก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เนาะคนมาออสเตรเลียก็จะไป อยู่กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นซิดนีย์ไม่ก็เมลเบิร์น บริสเบน แต่ว่าสมัยก่อนนี่คือ 10 ปีกว่าที่แล้วมันเป็นยุคที่ อุตสาหกรรมนักเรียน เรียกว่าอุตสาหกรรมเลยดีกว่าก็คือ ก็ทำเรื่องมาเรียนกันแล้วก็ มาทำงานนั่นแหละ แล้วก็ ไปเรียนบ้างไม่ไปเรียนบ้าง ส่วนค่าอยู่ค่ากินก็ไม่แพงมาก มันก็แพงแต่ว่ามันอยู่ได้เลยแล้วก็เงินก็ดี ดอลลาร์ละ30 กว่าส่งกลับบ้านกันแบบ โอ้โห คือ ต่อคิวกันยาวเลยเวลาส่งเงินกลับบ้านเมื่อก่อนก็จะมีบริษัทรับโอนเงินนะอยู่ในไทยทาวน์นี่ แต่พอมาสมัยนี้ ล่าสุดก็เห็นหลายคนที่มาแล้วหรือว่ากำลังจะทำเรื่องมาก็เริ่ม มันยังดีอยู่ไหมในการที่มาออสเตรเลียหาเงินอะไรเงี้ยหรือว่ามาเรียนเอา PR เพราะว่า มันเกิดวิกฤต ค่าครองชีพที่สูงมากก็คือ ค่าบ้านค่ากินอะไรแพงเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น ทำให้บ้านก็ แพง ค่าเช่าบ้านก็แบบเมื่อก่อนนี้คือ อยู่แชร์สองคนสมมติสองคนหรือว่า living room เนี้ย ประมาณ170 200กว่าเนี่ยอยู่ master ได้ เดี๋ยวนี้คือผมเห็นประกาศ300 400แต่ว่าทำงานก็ มันก็เท่าๆกับเมื่อก่อนแต่ว่าเหมือนกับค่ากินค่าอยู่มันแพงขึ้นก็ เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ยุคที่เราจะมา ทำงาน แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านหรือว่าทำงานส่งตัวเองเรียนแล้วมันแบบโหยาก บางคนเขาก็ท้อแล้วเริ่ม แบบ วางแผนจะกลับไทยละ ไม่เอาละ ก็เยอะครับผมเห็นในกระทู้พวก กระทู้คนที่ทำเรื่องมาออสเตรเลียก็เริ่มบ่นกันละ ว่าไปที่อื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ คือหลังโควิดมานี่คือ คนก็กลับมาเยอะมากออสเตรเลีย ในช่วงที่ ก่อนโควิดไม่ใช่ช่วงโควิดก็คือเขาไม่มีคนเข้ามาเลย คือเขาปิดประเทศใช่ไหม เขาก็อยากได้แรงงาน งานก็เยอะคนน้อย เขาก็อัดฉีดคนทำงาน คนก็ควบกะอะไรเงี้ยมันไม่มีคนพอก็ได้เงินดีเงินสูง เขาก็ง้อพนักงาน แต่มาสมัยนี้คือ ไม่ได้ละ คนเข้ามาเป็นแสน เราไม่ใช่แค่ชาติเดียวนะครับพวกชาติอื่นก็มาเยอะ จีนอินเดียนี่คนยุโรปก็มีเยอะ เข้ามาก็มาทำงาน แล้วส่วนใหญ่ก็ไปเมืองใหญ่กันแล้วเขาก็งานไม่พอค่าครองชีพก็แพง ล่าสุดนี้เห็นมีข่าวว่า ต้องแชร์ห้องสลับเหมือนสลับวันกับคนใครก็ไม่รู้อะแต่ว่าห้องเดียวกันก็แชร์กันอยู่ ก็มันไปถึงขนาดนั้นละ ก็ แค่จะบอกว่า ความคิดเห็นนะถ้าส่วนตัวคือ ซิดนีย์นะมันไม่น่าจะเป็นที่ที่เข้าไป แบบว่าอยู่กินสบายหาเงินเก็บอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ คือถ้าเป็นนักเรียนนะก็คือ ไปเรียนเอาภาษาก่อนแล้วก็ ไปเอาประสบการณ์ไปเหมือนไปสร้างความมั่นใจก่อน ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยเอาตัวรอดละ เราก็พอเรียนจบภาษาเงี้ย ต่อพวกจะเรียนต่อพวกสาย diploma ที่ว่าจะยื่น ทำเรื่อง PR อะไรเงี้ย ควรจะ ย้ายออกมาจากซิดนีย์ได้ละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียน เพื่อจะเอา PR จริงๆอะมันเข้มข้นนะ เราก็ไม่มีเวลาไปทำงานอะไรเยอะแยะหรอกก็ต้องเจียดเวลามาเรียนอีกเอาเรียนก็ต้องให้ผ่าน ไหนจะสอบภาษาก็ต้องให้ผ่านอีก แล้วถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่มีค่าครองชีพสูง มันก็ไปเพิ่มความกดดันให้เราก็ต้องทำงานให้ได้ เท่ากับค่าครองชีพเผลอๆเราก็ต้อง แบบเก็บเพื่อจะไปโรงเรียนไปลงสอบภาษาอะไรอีก ซึ่ง อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราอยู่ในสถานที่ที่ ค่าครองชีพลดลงไปเกินกว่าครึ่งเนี่ย เราก็ไปโฟกัสเรื่องเรียนได้ ตามนอกเมืองเนี่ยโรงเรียนก็มีเยอะแยะครับ TAFE เทิฟมีต้องการคน นั่นแหละครับ ก็ฝากกันไว้ให้คิดสำหรับคนที่มาใหม่กำลังวางแผน วันนี้ก็เข้างานแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ โอเค สวัสดีครับ